สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้ตรงปกเลยค่ะ เมียช่างจะพามาดูวิธีเปลี่ยนกล่องรถจักรยานไฟฟ้านะคะ ในกรณีที่เราซื้อกล่องมาไม่ตรงรุ่นนะคะ ปลั๊กไม่ตรง เราจะทำยังไงนะคะ แล้วก็จะมีเทคนิคไหม จะใส่ได้ไหม แล้วจะใส่ยังไง ถ้าไม่ตรง ไม่ตรงแค่ไหน สายไฟด้วยไหม หรือว่าเป็นแค่ปลั๊กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ช่างทองบอกให้แบบละเอียดเลยนะคะ
วันนี้เราจะมาให้ดูสายนะครับ
ช่างทองบอกว่าเดี๋ยวช่างทองจะมาให้ดูสายนะคะ
ตัวนี้เป็นกล่อง สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยห้าสิบบาท อ่ะ เราตามนี้นะ อ่านตามนี้นะ แดง
นี่ค่ะ
แดงใหญ่ก็จะเป็นบวกนะ
นี่นะ นี่คือวงจรของกล่องทั้งหมดนะคะ ที่ช่างทองเก็บข้อมูลไว้นะ
อันนี้กล่องเก่านะครับ
นี่คือกล่องเดิมที่อยู่กับรถนะคะ ที่มากับรถเลยนะคะเนาะ ที่ซื้อรถมาแล้วก็จะได้กล่องแบบนี้นะคะ ซึ่งมีตัว
ของเดิมกันขโมย
ตัวนี้เป็นตัวกันขโมยนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีมาด้วยแต่กล่องใหม่ที่เราสั่งมาหรือที่เราซื้อมาใหม่ไม่มีนะคะเนาะ เราจะใส่ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวช่างทองแกะออกให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็จะลองให้ดูด้วยนะคะ รถคันนี้คือกล่องเสียนะคะ แล้วก็วิธีไล่สายไฟกล่องเมียช่างก็มีคลิปนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้เรามาเน้นเรื่องกล่องเนาะ เดี๋ยวช่างทองถอดกล่องออกก่อนนะคะ เราต้องปรับหลายจุดอยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ เพราะว่ากล่องมันไม่เหมือนเดิมเนาะ ในกรณีที่หาซื้อกล่องเดิมไม่ได้จริงๆค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น
ก็สามารถทำได้
อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เราซื้อมานะครับตัวนี้
อ่า นี่เป็นกล่องที่เราซื้อมานะคะ หาซื้อมาเนาะ และตัวนั้นเป็นกล่องเดิม เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมถึงตัดสายไฟแบบนั้นเลยนะคะ เนาะ ซึ่งต้องตัดแบบที่ช่างทองตัดนะคะ มันจะง่ายในการที่เราจะติดตั้งกล่องตัวใหม่เข้าไปนะคะ
ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแดงใหญ่นะครับ แดงใหญ่เป็นบวก
แดงใหญ่จะเป็นบวกนะคะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะ
เราตามนั้นเลย ตัวนี้
หนูมองไม่เห็น
แดงใหญ่เป็นบวกนะครับ ดำนี่ก็คือเป็นลบ ดำนี่เป็นลบนะครับ
ดำเป็นลบนะคะ
ส่วนแดงเล็กนี่เป็นไฟจ่ายนะครับ เปิดปิดนะ
แดงเล็กเป็นไฟจ่ายเปิดปิดค่ะ
แล้วก็สายห้าเส้นนี้เป็นสัญญาณเซ็นเซอร์นะครับ
ส่วนสายห้าเส้นที่ช่างทองจับอยู่เป็นสัญญาณเซ็นเซอร์นะคะ นี่คือสายเซ็นเซอร์นะ
อ่าตัวนี้เซ็นเซอร์มันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ มันจะเสียบกันได้เลยนะครับ ไปชุดไหนก็จะเป็นแบบนี้เลยมาตรฐานเลย
ส่วนส่วนตัวสายเซ็นเซอร์เนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นสายมาตรฐานนะ ถ้าพูดถึงว่าเป็นกล่องจักรยานไฟฟ้าค่ะ
แล้วก็
ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ
เป็นสายมอเตอร์นะครับ สามเส้นนะ
สามเส้นนี้คือสายมอเตอร์นะคะ
เหลือง
เหลืองน้ำเงินเขียว
น้ำเงินเขียว อ่า
นะคะ
กล่องนี้มันจะมาแบบนี้นะ
นี่ค่ะ นี่คือของเดิมนี่นะคะ นี่เห็นเห็นเทคนิคไหมคะทำไมถึงต้องตัดอย่างนี้ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะเอามาจ้ำเพราะว่ากล่องที่เราซื้อมาใหม่เป็นปลั๊กกลมนะคะ
ช่างก็จะ
เราก็มาย้ำปลั๊กกลมแล้วก็ใส่โดยที่เราก็จะเอาคงปลั๊กเดิมเขาไว้ก็คือพี่ทองชี้ปลั๊กเดิมให้หน่อยค่ะ ปลั๊กเดิมของกล่องเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
เดิมคือตัวนี้นะ
เพื่อให้เราไปต่อกับรถได้ง่ายเดี๋ยวช่างทองต่อให้ดู
มันจะ ต่อเข้ากับมอเตอร์ตัวรถนะ
ช่างทองลองเสียบให้ดูได้ไหม จะหล่นไหมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เทคนิคนี้ยังเมียช่างเอามาบอกเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนาะง่ายค่ะ แล้วก็สะดวกด้วยนะคะ ในกรณีที่เราต้องเปลี่ยนกล่องเนาะ
แบบนี้ก็เซ็นเซอร์นะ ตัวนี้ก็เซ็นเซอร์มันจะเหมือนกันอยู่แล้วนะสอง
เห็นไหมคะ เซ็นเซอร์เหมือนกันนะคะ ผิดเพี้ยนก็คือสายมอเตอร์นะคะนะ
นี่ก็ไฟ
สายมอเตอร์ แล้วก็เป็นสายไฟค่ะทีนี้
ส่วนไฟเราก็ดูเอานะครับว่าสายแดงใหญ่มันตรงกันไหม แดงแดงใหญ่ก็ต้องให้ตรงแดงใหญ่นะ แดงใหญ่ตรงแดงใหญ่แดงเล็กก็ต้องตรงแดงเล็กนะ ดำก็ต้องตรงดำ อ่า แล้วก็มาชุด
สายไฟต้องตรงนะคะเนาะแดงแดงใหญ่ก็ตรงแดงใหญ่นะคะ
ตัว ตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบรกเป็นสายนี้นะครับ เบรกก็คือน้ำเงิน น้ำเงินขาวนี่จะเป็นเบรกต่ำนะครับ เบรกระดับต่ำนะ ถ้าใช้คู่นี้เวลาเบรกมันจะปิดการจ่ายไฟเข้ามอเตอร์นะครับ มันจะสามารถทำให้เราเบรกเบรกระระดับต่ำได้นะครับ ถ้าเป็นสีม่วง ตัวนี้จะเป็นเบรกระดับสูงนะครับ ตัวนี้มันจะจ่ายไฟเข้ามอเตอร์ด้วยนะครับ จะทำให้มอเตอร์หนืดนะ ตัวนี้ถ้าเราต่อแล้วเราก็ต้องลอง test ดูด้วยนะว่ามันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ก็ให้ให้มาต่อคู่นี้ คู่นี้ก็จะเบรกนี้ก็จะมาจากที่แฮนด์นะครับ แฮนด์ตัวนี้จะมีสวิตช์เบรกอยู่ตรงนี้ครับ ก็สัญญาณเข้านี้แล้วตัวนี้ก็เป็นลบนะ คู่นี้เป็นเลือกทางหมุนนะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาให้จิ้ม จิ้มแล้วก็ถอด จิ้มแล้วก็ถอด ให้เราเลือกทางหมุน
ก็คือถ้ามันหมุนขวาอยู่ก็ให้เราถอดแล้วก็จิ้มใหม่ครั้งหนึ่งก็จะเป็นหมุนซ้าย
ครับ
นะคะ ของมอเตอร์นะคะ
อ่า ส่วนคันเร่งกับสปีด รุ่นนี้มันจะรวมกันนะครับ มันจะรวมกัน มันจะไม่แยกมาให้ห้าเส้นนะ มันจะมาแค่สามเส้นนะ รุ่นนี้มันจะมา ตัวแดง และตัวเขียว ถ้าเป็นคันเร่งมาจากรถก็จะเป็นชุดนี้ เป็น เป็นชุดนี้ มันก็จะใช้สายสีชมพูกับสายสีเขียวนะครับ และอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นน้ำตาลนะ น้ำตาล อีกเส้นหนึ่งที่เป็นน้ำตาล น้ำตาลก็จะเข้าดำนะ ตัวนี้ น้ำตาลเข้าดำ หรือดำตัวนี้จะไปเข้าดินเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ ก็สรุปก็ชุดคันเร่ง ชุดสปีดเกียร์ ก็จะมีใช้สามเส้น ของกล่องตัวใหม่นะครับ ขั้นตอนการตัดก็ ก็ให้เราตัดเอาปลั๊กทั้งชุดนี้มาเลยนะ ตัดเอาปลั๊กเก่ามาต่อเลยนะครับ เพราะว่าที่ตัวรถเขาจะมีปลั๊กตัวนี้อยู่แล้ว เราก็ตัดเอาปลั๊กเก่ามาต่อกับปลายสายของกล่องตัวนี้ก็เป็นไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้าย ตัวนี้เป็นไฟท้าย ตัวนี้เป็น เป็นเบรก เป็นสัญญาณเบรก เราก็ใช้สัญญาณเบรกต่ำ เนี่ย เบรกต่ำ คือตัวนี้จะมาจากไอตัวที่เรากำเบรกด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะ มาเข้านี้ เข้าเส้นนี้ แล้วเราก็เอาดินเข้ามาเส้นหนึ่ง นี่ก็โอเคนะครับ ได้ครบ
ค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้เนาะวิธีติดตั้งกล่องนะคะ เปลี่ยนกล่องในกรณีที่เราซื้อกล่องมาไม่ตรงรุ่น แล้วก็ยังได้เรียนรู้สายไฟทั้งหมดนะคะเนาะสายเซ็นเซอร์ สายเบรก สายสัญญาณหลอดนะคะ สายไฟนะคะ สายมอเตอร์เนาะก็เดี๋ยวช่างทองก็จะประกอบทุกอย่างเข้าไปนี่คือกล่องตัวใหม่นะคะที่ เราซื้อมาแล้วมันไม่ตรงรุ่นนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ
ทีนี้
เราก็ต้องดูสายไฟอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
ถ้าเราไม่มีข้อต่อนี้มันจะไม่ตรงนะ
นี่ค่ะแล้วก็มี
ครับว่า
นี่คือสัญญาณไฟ
แดง แดงใหญ่มันจะไม่ตรงแดงใหญ่นะ
เห็นไหมคะ
เรา เราต้องให้แดงใหญ่มันตรงกับแดงใหญ่นะ
ที่เห็นสายที่มากับกล่องไหมนะคะ สายที่มากับกล่องปลั๊กมันไม่ตรงนะคะ อ่า เราจะทำยังไง มีวิธีแก้ค่ะ เราก็ใช้ตัวเชื่อมตัวนี้เนาะ
อ่า เรา
ซึ่งตัวนี้เราก็ประดิษฐ์ขึ้นมาทำขึ้นมา
เราจะแหย่ปลั๊กก็ได้นะครับ จะแหย่ปลั๊กให้มัน ให้มันตรงกันก็ได้นะ
ช่างทองบอกว่าจะแหย่ปลั๊กให้มันตรงกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าทำแบบช่างทองก็จะง่ายนี่ค่ะ นี่คือตัวนี้ ตัวนี้ที่ทำขึ้นมาเนาะ เพื่อจะเชื่อมสอง ฝั่งนี้เข้ากันนะ เห็นไหมคะ แดงใหญ่จะต้อง
แดงใหญ่ก็อยู่ฝั่งนี้แล้วนะ
อยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเมียช่างจะถ่ายให้ดูนะ
นี่นะครับก็จะมาฝั่งเดียวกันแล้ว
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ นะ ซึ่งคลิปนี้เป็นความรู้เลยนะคะเนาะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขาเนาะ เมียช่างขอความกรุณาฝากแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆนะ
ส่วนตัวนี้คือเดินมาใหม่นะครับ เดินใหม่นะ สายไฟมันไม่พอนะครับ จะมีสีแดงกับสีเหลืองอยู่ตรงนี้ ช่างก็ได้ตัดออกไปแล้วนะ แล้วก็
ใช่ มันมีสายที่มีปัญหานะคะ
แล้วก็เดิน
รถคันนี้คือกล่องเสีย แล้วช่างทองก็หาสาเหตุว่าทำไมกล่องถึงเสีย เพราะว่าถ้าเราซื้อเปลี่ยนกล่องก็ยังจะมีปัญหาเดิมอยู่ เพราะเราไม่ได้แก้ตรงจุดนะคะ ช่างทองได้แก้แล้วนะคะ สายไฟขาดในนะคะ ได้ผ่าสายไฟแล้วก็ดึงสายไฟให้ดูแล้ว เดี๋ยวเมียช่างจะแปะคลิปนั้นไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเนาะ นี่คือสายไฟเส้นใหม่ ช่างทองชี้เส้นใหม่ให้ดูหน่อยค่ะ ที่เดินใหม่เลยทั้งเส้น
อันนี้นะครับนี่
เนี่ยค่ะ สีน้ำตาลกับสีน้ำเงินเนี่ยค่ะเนาะ
ของเดิมมันจะอยู่ในชุดนี้นะ
ของเดิมมันจะอยู่ในชุดนี้เลย เป็นสายเส้นเท่ากันเลย
หนึ่งหนึ่ง
เส้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ
สาม
ที่มีปัญหาคือสี
ของเดิมมันจะอยู่ใน
สีเหลืองกับสีแดง
ชุดนี้นะ มันจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดเส้นนะ เห็นไหมซึ่งมันมันเส้นมันจะเล็กมากนะครับ
ช่างทองก็ได้เดินให้ใหม่แล้วนะคะ ก็แก้ปัญหาแบบถาวรเลยนะคะ ก็คือเราสามารถ รับชมคลิปเมียช่างแล้วจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดเลยนะคะ แล้วก็จะไม่เกิดปัญหาซับซ้ำซ้อนอีกนะคะ เนาะ
เราก็ลอง
เดี๋ยวเราก็มาลองเลยค่ะ ตอนนี้กล่องใหม่เราเข้าไปแล้ว เห็นไหมคะ รถก็วิ่งได้ปกตินะคะ วิ่งได้แล้วค่ะ เดี๋ยวช่างทองจะขี่ให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ให้ช่างทองประกอบทั้งหมดแล้วก็ขี่ลองหน้าบ้านนี่แหละค่ะเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าจะมีเสียงรถรบกวนเนาะ เพราะว่าเมียช่างอ่ะเปิดร้านเมียช่างอยู่ริมถนนค่ะก็ขอโทษขออภัยจริงๆค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ยัดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บอีกทีนึง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวช่างทองจะเก็บความเรียบร้อยอีกทีนึงนะคะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเนาะเพราะว่าจะลองให้ดูนะคะเดี๋ยวช่างทองไปขี่ให้ดูเลยนะคะ ก็จะขี่ให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจบคลิปกันเลยนะคะ เนาะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เมียช่างก็ลาไปก่อนนะคะหวังว่า เอฟ ซี จะได้ความรู้และได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะฝากแชร์ด้วยนะคะค่ะที่สำคัญมากๆเลยช่วงนี้ก็คืออยากให้ทุกๆท่านดูแลสุขภาพนะคะ เนาะสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมียช่างจะพาไปพันมอเตอร์ปั๊มน้ำสองแรงนะคะเนาะ ตอนนี้กำลังจัด แล้วช่างทองก็กำลังรื้อขดลวดนะคะเดี๋ยวไปเจอกัน เนาะเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยคลิปปั๊มน้ำเลยค่ะพันมอเตอร์บอกแบบละเอียดเลยค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ